เรามาลุ้นนะครับว่าใครจะได้ครองตำแหน่งรางวัลพิเศษรางวัลแรกซึ่งก็คือรางวัลขวัญใจมวลมิตรครับขวัญใจมวลมิตรได้แก่ นางสาวกันรวีทรัพย์ทวีหมายเลขสิบแปดครับ
และเธอคือขวัญใจมวลมิตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ช่วงนี้นะและรางวัลขวัญใจกาชาดได้แก่ คุณศักดาแสงกันหาหมายเลขสามสิบสามครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ครับเราสองคนกำลังจะประกาศชื่อผู้ที่ได้รับการคัดสรรให้เป็นกุลบุตรกุลธิดากาชาดและรองกุลบุตรกุลธิดากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วครับ
รางวัลรองกุลบุตรกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้แก่ เขามากับเลขตัวเดียวค่ะ รองกุลบุตรกาชาดได้แก่ นายภัทรพลสุวรรณเลิศค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ และนี่คือรองกุลบุตรกาชาดคนใหม่ของเราประจำปีนี้ค่ะ ภัทรพลสุวรรณเลิศนะคะ จากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
เรียกได้ว่าภาษามือของเขาสามารถส่งถึงใจท่านคณะกรรมการได้จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือสายสะพายเกียรติยศนะคะ สำหรับตำแหน่งรองกุลบุตรกาชาดค่ะ
เราเองนะครับยืนอยู่ตรงนี้ก็อดดีใจแทนน้องๆไม่ได้เช่นกันครับ และรางวัลรองกุลธิดากาชาดได้แก่หมายเลขหมายเลขสี่สิบสองนางสาวณัฐพัฒน์พิพิธกุลจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
และนี่คือรองกุลธิดากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
และมาถึงตำแหน่งสำคัญแล้วครับกุลบุตรกุลธิดากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
วินาทีนี้หว่าขออนุญาตประกาศรางวัลกุลบุตรกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้แก่ รางวัลกุลบุตรกาชาดประจำปีนี้ ได้แก่ กีรติลิ่มลืมเชื้อหมายเลข ยี่สิบ
และมาถึงตำแหน่งสำคัญแล้วครับกุลธิดากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
และนี่คือโฉมหน้ากุลธิดากาชาดประจำปีนี้ค่ะ
เป็นภาพที่สวยสดและงดงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นกุลบุตรกุลธิดากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้น้องๆเขาก็มาร่วมงานแถลงข่าวงานกาชาดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทกีรตินะครับผมกุลบุตรกาชาดนะครับ ปี ห้าแปด ครับผม
สวัสดีค่ะ ดีมค่ะ กุลธิดากาชาดปี ห้าแปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอมครับ รองกุลบุตรกาชาดปี ห้าแปด ครับ
สวัสดีค่ะ แนนค่ะ รองกุลธิดากาชาด ห้าแปด ค่ะ
พร้อม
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
งานกาชาดที่จัดขึ้นในปีนี้นะครับ จัดขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์นะครับ ถวายพระพร องค์อุปนายิกา หกสิบ พรรษาปวงประชาสุขใจครับ
ค่ะสำหรับวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ ก็ยังจะมีขบวนแห่เฉลิมพระเกียรติค่ะ
แล้ววันที่สองนะครับ จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรให้แก่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ เป็นการถวายพระพรให้กับพระองค์โดยที่มีปวงชนชาวไทยพร้อมใจกันแล้วพบกันวันที่สองแน่นอนครับ
ค่ะ และมาร่วมสร้างกุศลกันด้วยการซื้อแมกเนตมูลค่า หกสิบ บาท เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยกันนะคะ
เพื่อนๆสามารถไปพบกับน้องๆกุลบุตรกุลธิดากาชาดได้ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ณ บริเวณสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะมีการจัดขบวนรถบุพชาติ ซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยค่ะ และในวันที่ สอง เมษายน ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมจุดเทียนถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการเปิดบ้านกาชาด on Social Media ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ